สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่าน ทางมานะครับ ก็วันนี้เราก็เนี่ยมาแต่งต้นน้อยหน่านะครับ ก็วันนี้มีเทคนิคมาบอกนะครับสำหรับบางครั้งที่เราเจอกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราไม่ได้เอาเลื่อยมานะครับ แล้วก็หูง้างก็ไม่เข้านะครับ เนี่ย เราก็มีเทคนิคมาบอกนะครับ โดยการฟันนะครับ ฟันยังไงนะครับ นี่ครับ ใช้มือจับอย่างนี้เลยนะครับ ล็อกเข้าไปอย่างนี้นะครับ ปกติจะใช้สองมือนะครับ แต่อันนี้ผมถ่ายมือนึงนะครับ แล้วก็ฟันมือนึงนะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้อง นี่ครับ ฟันให้รอบนะครับ โดยการทำให้รอบนะครับ นี่ครับ ทำให้รอบเลยนะครับ ฟันให้รอบเลย ฟันให้รอบแล้วเราใช้มือเนี่ยครับผลักข้างบนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะ เปาะเลยนะครับ เอาอันนี้ใส่ยังไม่รอบนะครับ เดี๋ยวลองกิ่งใหม่ นะ กิ่งนี้ก็ได้นะครับ บางทีกิ่งเขา นะครับ เอากิ่งเก่าเนี่ยเดี๋ยวผม ดีกว่านะ เดี๋ยวจะหาว่าเปลี่ยนกิ่ง จับเอาให้รอบนะครับ วนให้รอบเลย ปาดให้รอบนะครับ ปาดรอบเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราใช้มือผลักเลยนะครับเดี๋ยวจะหักเลย นะ นี่ครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับนี่ดู รอยแผลนะครับ เดี๋ยววนทางนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ย้อนแสงนะ นี่ครับ นี่ครับรอยแผลนะครับ เดี๋ยวลองกิ่งนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ จับอย่างนี้นะครับแล้วก็ซัดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จปุ๊บใช้มือหักเอาเลยนะครับ เปาะเลยนะครับเดี๋ยวหักก่อน เปาะนี่ครับ เพราะว่าเราฟันรอบแล้วนะครับเขาจะเหลือแค่ไส้กลางแล้วหักง่ายมาก นะ จบไปนะครับนะ ก็คลิปนี้สอน ฟันน้อยหน่านะครับสำหรับคนที่บางครั้งลืมเอาเลื่อยไปนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ